สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ มาเบิ่งอาหารแลง มื้อนี้ขี้คร้าน ก็สิมีลูกชิ้นนะคะเฮ็ดเอาเองผัก ตำบักหุ่งกับแคบหมูกับไข่เค็ม บ่กินข้าว นะกลับ เอากล้องขึ้นจักหน่อยก่อนนะ ยับเอาบ่ยับเอา กินนำกันนะคะตำบักหุ่ง หุ่งเหลือจักหน่อยใส่ผักลงไปนำ เสียงดังค่ะลูกเบิ่งหนังอยู่นี่
Vampire, unicorn, you're perfect no matter what.
ผักมันบ่แม่นผักกินกับตำบักหุ่งบ่ <coughs> กินกับลูกชิ้น <coughs> มีไข่เค็มพร้อม มาชิมลูกชิ้นเอาสิ ชิ้นเฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะ แซ่บตัวละราดน้ำจิ้มหลายๆ
Daddy, you just saved a human.
Sorry, Matthew. Can you go get tissue for me, please?
Okay, Dad, put them back in before we all barf.
ไม่รู้ก็ไว้จะใส่ ลูกก็กินข้าวกับไข่เค็มล่ะ แฟนกินเคอรี่กับ
Yeah.
ข้าว
In the other episode, who's that guy who died and put it in with the blue thingy? No, not the Kylo Ren. I mean, Han Solo. Han Solo. Does he come up in the other one?
แซ่บค่ะแซ่บลูกชิ้น
Other one, baby.
Han Solo, was he
Han Solo's in he's all the other episodes, yeah.
ใส่ไข่เค็มน้อยๆลองเบิ่งกันนะ
Is he still in the other episode?
He's still the other one because it was before, wasn't it?
ตำยังกับ ไข่เค็มอ่ะ
Or before.
Is he in the next one?
I don't think so because he's dead, isn't he?
Yeah.
But who knows? <laughs>
Come on, tissue, please.
I tried to make you
Yeah, I said that's one.
He only said one.
Oh, right.
Thank you.
Daddy.
กินง่ายๆค่ะมื้อนี้ บ้านนี้ใครอยู่กินง่าย ตำบักหุ่ง มาเลยค่ะ กินตำบักหุ่งนำกันนะคะ กับลูกชิ้น กินเพื่อค่ะ กินเพื่อค่ะ มาแซ่บนำกันค่ะ